สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับกิตพลเดชวิสัยครับ ผมก็จะพูดเสมอนะครับว่าสิ่งที่พวกเราทำในอดีตนั้น มันก็จะมาส่งผลถึงปัจจุบัน แม้ว่าปัจจุบันนี้กำลังสวยหรูกำลังสบายๆกำลังอยู่แบบ เบิร์ดเบิร์ด แต่ถ้าในอดีตนั้นเราทำอะไรผิดพลาดไป มันก็ตามมาหลอกมาหลอนเราตอนนี้ แต่นี่ยังไม่ได้ผิดนะครับ ยังไม่ได้ผิดเพียงแค่ถูกกล่าวหานะครับผม อัยการสูงสุดครับ ก็มีคำสั่งฟ้อง ผู้ ถูกกล่าวหา 8 คนนะครับ คดีไหนครับ คดีการเปลี่ยนแปลงความเร็ว เพื่อช่วยเหลือนายวรยุทธ์อยู่วิทยา หรือบอส ขับรถชนตำรวจจราจร สน.ทองหล่อเสียชีวิต ก็คือรวมหัวกัน ช่วย โดยการเปลี่ยนแปลงความเร็วของรถ นะ ผู้ถูกฟ้องครั้งนี้ 8 คนครับ ตามมติของปปช.โอ้โห ตอนนี้ปปช.มีบทบาทเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผม มี 8 คน อ่ะเดี๋ยวจะเอา 7 คนก่อน จะพูดเฉยๆว่าโดนฟ้อง พลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุข พันตำรวจเอกวีระดลทัพทิมดี นายเนตรนาคสุข นี่เป็นรองอัยการสูงสุดอดีต นายชัยณรงค์แสงทองอลามอันนี้ก็เป็นอัยการ นายธนิตบัวเขียวนายชูชัยหรือพี่ชัยเลิศพงศ์อดิศรแล้วก็รองศาสตราจารย์ดร.สายประสิทธิ์เกิดนิยม นะครับ ส่วนพลตำรวจโทมนูญเมฆหมอกและพันตำรวจเอกวิวัฒน์สิทธิสรปปช.มีมติให้กันไว้เป็นพยานครับ กันไว้เป็นพยานก็คือไม่ผิดไงไปเป็นพยานไงก็เป็นพยานเพื่อที่จัดการ8คนที่ว่านั้น ให้ผิด ถ้าผิดก็ติดคุกติดตารางกันไป ส่วนพันตำรวจโทปันณนนท์นามเมืองแล้วก็พัน พลอากาศโท จักรกิจถนอมกุลบุตร พลอากาศโทสุรเชษฐ์ทองสลวย ซึ่งเป็นปปช.มีมติ ส่งเรื่องให้พนักงานสอบสวนดำเนินการตามปวิอาญา และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตครับ แล้วก็ยังมีพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นรัฐมนตรีอยู่ปปช.มีมติส่งให้ผู้บังคับการที่มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอนเพื่อดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจ ส่งให้ผู้บังคับการถอดถอนก็คือส่งให้นายกรัฐมนตรี ถอดถอน พลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบซึ่งเป็นน้องชายของ คุณเนวินชิดชอบ ส่วนนายธานีอ่อนละเอียดพันตำรวจโททรงวุฒิเจริญวิทยาเดชนายวรพลโสคติยานุรักษ์นายอุตสาชูศิลป์แล้วก็นางสาวณัฐธิชาทองชื่นปปช.มีมติไม่ชี้มูลความผิดก็คือหลุด คนที่กล่าวคนสุดท้ายหลุด แต่หนึ่งในนั้นที่ผมยังไม่ได้พูดถึง นะคนคนนี้ไม่ได้ธรรมดาเลยครับ เพิ่งพ้นจากตำแหน่งนายกสมาคม กีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย แล้วก็เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงครับ โดนด้วยอันนี้เป็น คนที่หนึ่งนะแต่ผมมาพูดคนสุดท้าย พอแบบโอ้โหเนี่ยกำลังจะสบายเบิร์ดไง คือหลังจากที่พ้นจากตำแหน่ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้ว ก็มา เป็นนายกฟุตบอล แล้วก็ทำฟุตบอลมาหลายปีนะ2 สมัยหรือเปล่า ก็ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ก็ตอนมาเป็นนายกฟุตบอลก็โดนด่านะเพราะฟุตบอลไทย ไม่ได้เรื่องไง ไม่ไปถึงไหน ก็โดนด่า ตอนนี้ก็พ้นจากนายกฟุตบอลละตอนแรกก็อยากจะเป็นต่อหรือไม่ก็ไม่รู้มีข่าวแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็น ก็ตัวเองไม่ได้สมัครครับก็ให้นายกคนใหม่ เขาเป็น มาดามแป้งเป็นไป ตอนนี้มาดามแป้งก็จะรู้แล้วครับว่านรก จริงๆมันเป็นยังไงคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ มีเงินมีทองมากมาย แล้วก็มาเป็นนายกฟุตบอลแต่ถ้าทำสมาคมฟุตบอลทำฟุตบอลไทย ไปได้สวย นายกรัฐมนตรีอยู่แค่เอื้อมครับมาดามแป้งผมจะบอกให้ นะ แล้วไงต่อตอนนี้ปปช.ฟ้องก็ต้องไปสู้กัน นะไปสู้กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นคิดดูอายุเกษียณมาก็หลายปีนะ ก็น่าจะสบายๆนะเงินก็มีเยอะพลตำรวจเอกสมยศนั้น มี เงินเยอะ น่าจะเป็นร้อยล้าน หลายร้อยล้านอาจจะถึงพันล้านหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะท่านมีธุรกิจท่านมีอะไรทำเยอะแยะมากมายเลย ทีเดียวแล้วท่านจะ มาเจอคดีนี้ถ้าผิดจริงนะ อาจจะต้องติดคุกติดตารางก็ซวยไปเลยและคนหนึ่งก็คือพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบ นะ ท่านนี้หลังจากเกษียณมาก็ได้ดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพราะว่าโควต้าจริงๆแล้วเป็นของคุณศักดิ์สยามชิดชอบ แต่คุณศักดิ์สยามมีปัญหาก็มาถึง พลตำรวจโทเพิ่มพูน ชิดชอบ ก็ไม่รู้นะครับว่านายกรัฐมนตรีจะถอดถอนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ก็อีกเรื่องหนึ่งละกันนะครับก็ว่ากันไป คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกอันนี้ก็ผิดถูกยังไม่รู้นะครับเพียงแต่ ฟ้องเพียงแต่ฟ้อง ใช่ปะ ฟ้องก็ต้องไปสู้กันไปสู้คดีกันก็อาจจะหลุดก็ได้นะครับบางทีปปช.ก็หลุดก็มีนะ ก็ไม่ใช่จำเป็นฟ้องแล้วก็ต้องติดคุกติดตารางต้องผิดเสมอไปมันก็เหมือนกับตำรวจนะครับ เหมือนกับ คดีที่ตำรวจทำอ่ะ ก็มีหลุดนะพอไปอัยการไปศาลก็หลุดก็มีให้เห็นเยอะแยะมากมายนะครับแต่มันก็สะดุดไง สะดุดนี่แหละครับเป็นวิบากกรรมของคนมีอำนาจ จริงๆนะ คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่เป็นรัฐมนตรีคนที่ เป็นหัวหน้าส่วนเป็นปลัดกระทรวงเป็นอธิบดี หรือเป็นผู้ว่า หรือเป็นแค่หัวหน้าส่วนระดับจังหวัด ก็จะมีวิบากกรรมเพราะมีตำแหน่งที่ต้องเซ็นหนังสือ ต้องเกี่ยวพัน กับ งานไงคือถ้าเป็นลูกน้องใช่ไหมก็ไม่ต้องไปเซ็นอะไรมากมาย จ้ะยังไงลูกพี่ก็รับผิดชอบ นั่นแหละครับมันก็ต้องเป็นแบบนี้ถ้าเราเกิดพลาดไป บางครั้งก็ไม่ผิดจริงนะครับ ไม่ผิดจริง ไม่ได้ตั้งใจผิดแต่บางครั้งก็อ่านแบบบางทีโดนวางยา นะ ก็เซ็นไปก็มีสิทธิ์สวยผู้ลูกน้องอันนั้นก็มีเพราะจริงๆแล้ว มันตำแหน่งมันก็อยากได้ไง แต่พอได้ไปแล้วพอบั้นปลายชีวิตมันจะต้องเป็นอย่างนี้มัน บางครั้งก็บอกว่าให้กูไม่เป็นดีกว่าว่ากูอยู่กับกูสบายๆดีกว่า นะผมจึงอยากจะบอกพวกเราทุกคนนะครับว่าไม่เป็นไรถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงาน ไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโต ก็ไม่เป็นไร ก็อยู่ตรงนั้นแหละครับทำหน้าที่ตรงนั้นสำหรับคนที่ยังไม่ได้เกษียณคนที่ยังทำงานบริษัทคนที่ยังทำราชการอยู่ตรงไหนก็ได้ นะทุกคนมีศักดิ์ศรีทั้งนั้นแหละครับไม่ต้องไปไอ้ใหญ่โตอะไรนั่นมันก็เป็น เกี่ยวกับบุญมาวาสนาส่ง เกี่ยวกับ บารมี ของแต่ละคน เกี่ยวกับจังหวะชีวิตอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าเราสามารถประคองแล้วก็ทำงานในตำแหน่งที่เรา ทำ นะ แล้วก็มีเงินมีใช้ ไม่ต้องถึงร่ำรวย พอกินพอใช้ ไม่อดอยาก แล้วก็ไม่เจ็บป่วย นั่นแหละครับ คือความสุขจริงๆเพราะว่าเกษียณมาแล้วนะครับ คนที่เกษียณมาแล้วเอ้ยอดีตผู้จัดการบริษัทนู้นเว้ย อดีตผู้จัดการบริษัทนี้เว้ย อดีตผู้ว่าเว้ย อดีต นายพล ผู้บังคับการ จังหวัดเว้ยอดีตนู่นอดีตนี่ มันก็เป็นเพียงอดีตครับ ถ้าเป็นข้าราชการก็เป็นข้าราชการบำนาญแก่ๆ เป็นตำรวจแก่ๆ เป็นนายพลแก่ๆ ก็เท่านั้นเอง พอจบแล้วมันก็จบก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ เมื่ออายุ60 ปี นะครับผมตอนที่ผมรับราชการผมก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิต ก็ทำไปก้อมแก้มก้อมแก้มไปไม่โดนไล่ออกจากราชการก็บุญละ เคยโดนสอบหลายต่อหลายคดี โดนลงโทษตัดเงินเดือน 10% 4 เดือนก็มี แป๊กขั้นนี้เป็นประจำ2 ขั้นไม่ต้องพูดถึง <laughs> ก็ประคองมาได้ จนถึง เกษียณก็ไม่ได้เกษียณก็ลาออกก่อน นะแต่พอ ปุ๊บพอ60ปุ๊บ โอ้โห คราวนี้คนที่เกษียณไปแล้วไอ้พวกที่ใหญ่ๆโตๆทั้งหลายเจอหน้าผม อิจฉาผมทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำมันไม่รู้จะทำอะไร ไปไหนก็ไม่ได้นั่งโซฟาไปนั่งข้างหลัง <laughs> ผม เข้าใจป่ะไม่ได้มีตำแหน่งเลยนี่หว่าเป็นอดีตนี่หว่า ใช่ป่ะ มันก็เลยทำให้จิตใจหดหู่ไม่อยากออกงาน แล้วก็เป็นซึมเศร้าไปเลยแล้วเดี๋ยวก็ใต้หงใต้หาไปแต่สำหรับคนที่ตำแหน่งไม่ใหญ่โตอะไรเพราะว่าที่ไม่ใหญ่โตก็ว่าไม่ได้ทุ่มเทการทำงานเท่าไหร่ เพราะว่าไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นไงพอเกษียณมาแล้วมันก็มีอะไรทำเยอะแยะ ไปชมรมนู้นสมาคมนี้ โอ้โหเยอะแยะไปหมดมันก็มีความสุข แล้วมันก็ชีวิตก็จะยืนยาวกว่าไอ้พวก คนใหญ่ๆโตๆที่เกษียณอายุราชการอ้าวเฮ้ยแล้วมันไปเกี่ยวอะไรด้วยวะ อ่ะอันนี้ก็คือจากจะเล่าถึงวิบากกรรมแต่ละคนเนี่ยครับเห็นไหม พลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบตอนนี้เป็นรัฐมนตรีนะครับ กำลังสนุกสนานกำลังทำงานมันๆเลย อีกคนหนึ่งก็พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงฮะนี่ อีกคนหนึ่งก็พลตำรวจตรีนะเว้ยธวัชชัยเมฆประเสริฐสุขเนี่ยอีกคนก็พันตำรวจเอกนะเว้ย วีระดลทับทิมดีนะครับแล้วก็มีรองอัยการสูงสุดมีอัยการ นะโอ้โหแล้วก็ยังมีรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ อีก โอ้โหนี่มันเป็นวิบากกรรมจริงๆ ก็ไม่เป็นไรถ้าผิดจริงก็ติดคุกติดตารางไปถ้าไม่ผิดก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นความซวยความเคราะห์ก็แล้วกันแต่การที่ปปช.มีมูล มันรอดยากเปอร์เซ็นต์ยอดยากจริงๆคือปปช.เขาจะเก่งในเรื่องราวแบบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นนายกอบต.นายกเทศบาลนายกอบจ.ข้าราชการต่างๆเนี่ยพวกหัวหน้าส่วนระดับจังหวัดต่างๆเนี่ย ถ้าเจอปปช.เข้าไปมักจะติดคุกติดตารางเยอะแยะมากมายไปหมดเลย จริงๆมีคำสั่งออกมารายวันเลยรายวันติดคุกกี่ปีติดคุกกี่ปีเยอะแยะมากมาย นะครับลองไปเช็คดูได้ นะ แต่ถ้าเป็นคนใหญ่คนโตอย่างเงี้ยเป็นนายกเป็นรัฐมนตรี เป็นคนที่มีชื่อเสียงอะไรนี่ก็ปปช.ก็เข้าไม่ค่อยถึง <laughs> ไม่ถึงเอาจริงๆก็ไม่ค่อยจะได้ลงโทษคนใหญ่ๆโตๆสักเท่าไหร่ไปดูเปอร์เซ็นต์ได้ครับผม นั่นแหละครับคือเรื่องราวที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ มาซื้อของซื้อผมดีกว่าครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับ ก็ ตั้งใจเขียนมากๆเลยแล้วก็ใกล้จะหมดแล้วนะ ขายราคา290 บาทนะครับ เงินก็ไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดนะครับผม ก็ ช่วยกันซื้อกันหน่อย นะแล้วก็ติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ พระนางพญาสยามครับก็ยังมีให้บูชาครับ290 บาทเช่นกันเข้ากองทุนอิสรพล เช่นกัน นะครับผม แล้วก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย ไม่ถึงนาทีเองนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีกระถางครับกระถางแคนตัส นี่เป็นกระถางซึ่งสวยงามมากๆนะ แล้วก็ handmade ครับ ทำแต่ละใบแต่ละใบไม่เหมือนกันสักใบหนึ่งก็คือหนึ่ง ใบเดียวในโลกว่างั้นเถอะใช้เวลาทำใบหนึ่งนะ3 ชั่วโมงครับขาย290 บาทครับ นะเอ้ยไม่ใช่290 220 บาทครับส่วนกระถางนะเข้าไปดูได้ นะหรือจะขอดู ว่ามีแบบไหนแบบไหนบ้างก็ inbox กันเข้ามาคุยกับผมได้ ไลน์กันเข้ามาหรือโทรมาสอบถามก็ได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตาม คลิปนี้จนจบขอบคุณที่ติดตามช่องกิจโพสต์ Channel ด้วยดีเสมอมานะครับขอให้ทุกท่าน มีความสุขและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดีครับ
ชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้